เอาอะไรเนี่ย
ถามว่ามีที่นอนไหม
แป๊บนึงนะ
มาได้จ้ามานอนน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวหาเอาหาเท้าหาอะไรก่อนแป๊บนึง
มานอนน้ำกันด้วยจ้า
เอาแค่ทำอะไรตรงนั้นล่ะที่ที่นอนใช่ไหมเนี่ย
เอาที่นอนค่ะที่นอน
พี่น้อง
หมองนอนหนูเล่น
อันนี้คือหมองนอนนั่นเจแคท
หมองนอนค่ะ หมองนอนค่ะ
ฟื้อเป็นแต่อบอุ่นหาย
อบอุ่นอีหลีเหลือเหลือแต่มองโคตรสมาร์ทตอน
อุ้ย เอา ขาอยู่ไหนอ่ะ
ค่ะ
ไหนอ่ะ
เหลือซ้ำนี่ละจ้ามองนั่ง
อืม
ไม่ ตอนแรกก็เอานี้ขึ้นเทิร์นไว้อยู่เทอนี้รถเบรกมันก็ทับหนูปะทีนี้นอนหลับๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นเอาเป็นอีหยังทับสะดิ
ตุ๊กตาไหลลงมาทับหัวมือหนึ่ง
จะ เป็นถ่ายอะไรแล้วมาทับ นี่
ปื๊ด
มันโมเมนต์หน่อยๆนี่พี่มาเด้อค่ะบุญชิมาอุดหนุนให้หนูมีหมองนอนซอยอุดหนุนให้หนูมีหมองนอนในเด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้เขาเรือนผ้าห่ม
ตอนนี้มีผ้าห่มนะคะ แต่ว่าอันนี้หมาของหนู
ผ้าห่ม
อันนี้ก็หนอนหนู อันนี้
ผ้าห่ม
อันนี้ก็เป็ดแม่
ผ้าห่มอยู่ข้างหลังใช่ไหม
นี่ผ้าห่มเด้อจ้าเด้อผ้าห่มมันเป็นผ้ายังไง
ผ้าห่มคล้ายๆผ้าย้อมห่มอะแบบเนี้ย
อ๋อ
อืมแบบที่เธอห่มอ่ะ
พี่เปาขายพื้นเท่าไหร่
<laughs>
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่ตกลงราคากันเลย
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้
มันหนาวแล้วนะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ
แต่ว่าอีสานหนาวดิ
หนาวแล้วเนี่ยเขาลงไปหันกันหนาว
มันนี่หนาว ลงรถไปนี่หนาวแหละ